หนึ่งนาทีกับกปถ.
มาตรวัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นเป็นอุปกรณ์ในรถยนต์ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการบอกจุดบกพร่องของระบบระบายความร้อน ดังนั้นผู้ขับขี่ควรหมั่นสังเกตมาตรวัดอุณหภูมิเป็นระยะ และควรฝึกให้เป็นนิสัยที่เคยชินด้วย เพราะถ้าหากเครื่องยนต์มีปัญหาจะได้ทราบและทำการแก้ไขก่อนจะสายเกินแก้ เช่น ช่วงที่การจราจรติดขัดในเมือง พบว่าความร้อนขึ้นสูง แต่พอรถขยับเคลื่อนตัวไป หรือสามารถใช้ความเร็วได้สูงขึ้นในระดับหนึ่ง อุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นจะลดลงซึ่งนั่นแสดงว่ามีปัญหากับระบบระบายความร้อนแล้ว โดยระดับน้ำหล่อเย็นต่ำกว่ากำหนด พัดลมไฟฟ้าที่เป่าระบายความร้อนอาจจะเสื่อมหรือไม่ทำงาน ส่วนกรณีที่มีความร้อนขึ้นสูงเวลาขับเร็ว และลดต่ำลงเวลาลดความเร็ว แสดงว่าหม้อน้ำสกปรก อุดตัน หรือระดับน้ำหล่อเย็นต่ำกว่ากำหนด หรืออาจมีปัญหาที่ฝาสูบก็ได้ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก